สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ นี่ เดี๋ยวเปิดประตูให้ก่อน เดี๋ยวถอย ถอยก่อนครับ ถอย เอาเชิญ เชิญครับคุณหนู อาบน้ำ เสร็จแล้วก็ พาเธอเดินเล่น มามามาเม มา ไปเดินเล่น เมจ๋า เมจ๋า เม เมจ๋า เมจ๋า ไม่สวยเลยไม่สวยจ๋าที่สวยครับ เมจ๋า ไม่สวยสวยๆครับ สวยๆเยี่ยมมาก ไป อย่ารีบอย่ารีบไม่ต้องรีบ เดินนิ่มๆคอย มามามา อย่าไปหาผู้บ่าวนะ ผู้บ่าวไม่มีใครอยู่ด้วยตรงนั้น ฮะผู้บ่าวบัวขาวกับบัวพลอยครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ โอ้โหดูเธอ โอ้ยอย่ารีบอย่ารีบรอหน่อย รอหน่อยครับ โอ้ จะรีบไปไหน ทางนี้ทางนี้นี่ มา ทางนี้ครับ รอหน่อยรอหน่อย เอายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวย สวยแล้ว <laughs> นู่นผู้บ่าวนู่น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 บัวขาวอยู่ฝั่งนู้น นี่ นู่นพี่บัวขาว <laughs> โอ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ค่อยๆเดิน <laughs> เอ๊ะ มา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 ทางนี้ รอหน่อยพ่อจะเดินตามหนูไม่ทันหรอก เร็วเกินหนูนะ <laughs> อย่ารีบวันนี้มาเมมา ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เมจ๋า ไม่ต้องรีบเดี๋ยวพ่อเดินไม่ทันมา มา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  ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มามามา มาทางนี้มาทางนี้ เม มาหันหน้ามา เมอย่าไปกินหญ้าเขามาฝั่งนี้มา มา มาฝั่งนี้อย่าไปกินหญ้าเขา มา เมมา นานแล้วไม่ได้ไปเยี่ยมโมเมท้องครับ โอ้ เม รอพ่อหน่อยวันนี้มา รอหน่อยรอหน่อยช้าๆได้ยินไหมหูน่ะ มามามา รอก่อนครับรอก่อนเมจ๋า โอ้ มามามา นั่นนั่น ปล่อยเด้อปล่อยเด้อมา นู่นโมเมท้องไปถามอาการไป โมเมท้องยืนอยู่ฝั่งนู้นแล้วไปเยี่ยมไปเยือนหน่อยไม่ได้ไป หาพี่โมเมหลายวันแล้ว ใกล้ออกหรือยัง ไปถามอาการเด้อ เด้อเมเด้อ ไปถามอาการแม่โมท้องว่าเป็นยังไงเด้อ ได้ยินไหมครับ ไป ไปเลยไปเลย ไป ไปเลยเด้อ เดี๋ยวพ่อจะเอาอ้อยไปตามหลัง เธอไปแล้วนะครับ แม่ ปะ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  ไปไป ไปถามอาการอ่ะ ไป ถามอาการพี่เมย์หน่อยเมย์ เมย์ นู่นถามอาการพี่เมย์ท้องหน่อยหนูท้องใหญ่อะ <laughs> โอ้โห ท้องใหญ่มากครับ ท้องใหญ่มากๆ เมื่อไหร่จะคลอง เมื่อไหร่จะคลอดแม่โม อ่ะแม่จ๋าถามหน่อยสิ ฮะเม โอ้ โหแม่โมท้องเลย เป็นไงแม่โม เมถามอาการพี่หน่อยเม เมื่อไหร่จะคลอด เมื่อไหร่น้องน้อยน้องตัวเล็กจะออก <laughs> ต้องการกำลังใจครับ ช่วงนี้ต้องการกำลังใจครับแม่โมนะครับ โมเมจ๋าก็มาให้กำลังใจนะครับ โมเมจ๋ามาให้กำลังใจแม่โม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ ให้แม่โมกินด้วย กินไหมแม่โม เอาแม่โม โอ้ โมเมห่วงอ้อยครับ โมเม ท้องใหญ่มากครับ ท้องใหญ่ครับโมเมท้องนี่ ก็ดูอาการแล้วน่าจะ เดือนนี้แหละครับดีไม่ดีก็กลางๆเดือนก็ปลายเดือนนี้นะครับแม่โมท้องนะครับ อาเมถามอาการพี่สิ อาเม เมื่อไหร่จะคลอดอย่างนี้ ให้กำลังใจพี่เด้อ สู้ๆไหมแม่โม <laughs> ให้กำลังใจกันครับ แม่โมขอบคุณเด้อขอบใจเด้อโมเมจ๋าขอบใจนะ ที่มาเยี่ยมมาเยียนขอบใจนะคะ ขอบคุณนะคะ โมเมจ๋าเป็นกำลังใจให้นะคะ เมื่อกี้ยังไม่ไหลนะครับ เมื่อกี้ควานเขียวยังไม่เห็นไหลนะครับนี่กำลังไหลครับ ก็ขอแสดงความรู้สึก ออกให้นะครับทางน้ำใจแม่ เรียบร้อย ปะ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  <coughs> ขอบใจนะคะขอบใจนะคะ สู้ๆครับสู้ๆแม่โม เป็นกำลังใจให้ครับ โมเมจ๋ามาเป็นกำลังใจให้ โอ้ อ่ะ นี่ครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เอา หอบดินกันเอา เมื่อกี้แม่โมเขามาเล่นไหน เอาเห็นโมเมจ๋าเล่นกันเล่นเหมือนกันเอา เอา คือมากันแท้ของเขานี่ เอา คุณ แม่อย่าไปขุดดินตรงนั้น โอ้ นี่ครับ ก็ให้กำลังใจแม่โมครับก็ขอให้คลอดเร็วๆคลอดง่ายๆปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งเจ้าตัวน้อยนี่ครับ สู้ๆเด้อแม่โมเอ้ย โมเมจ๋ามาให้กำลังใจ กินด้วยกันเม กินด้วยกันกินด้วยกันครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ นี่ <laughs> ดูสไตล์น้องโมเมครับ กินอ้อยแล้วก็กินแล้วก็คายนี่แหละครับ เออ น้องเมย์ โอ้ เออ เอา คายเข้าไป นู่นเห็นแม่โมเขากินไหมนู่น เขากลืนหนูแล้วคายทำไมหนูน่ะ อาเม กินแล้วก็คาย มีประโยชน์อะไรเม ฮะ โอ้หนูนี่ มีประโยชน์อะไรหนูนี่ กินแล้วก็คาย ดูหอบอ้อยสิ <laughs> กลัวแม่โมแย่งครับเรื่องอ้อยเนี่ย <laughs> กวาดพื้น <laughs> งานเข้าครับ <laughs> ดูมาคาย GPS เมย์ครับ นี่ครับเขาคายเพื่อเป็น GPS ตามหาเธอครับ <laughs> เวลาโมเมหายเนี่ยตามตัวไม่ยากนะครับ <laughs> ชอบกินอาหารแล้วคายนี้ตามตัวไม่ยากครับสำหรับโมเมจ๋านะครับ เออ นี่ ไปหาน้องไหมวันนี้ ไปหาหลานไหม ฮะ ไปหาน้องทุนหัวไหม ไปหาหลานไหมครับ เดี๋ยวสถานีต่อไปครับ จะพาน้องเมย์ไปเยี่ยมไป หาหลานนะครับ ก็กี่วันแล้วเมย์ถ้าหนูไม่ได้ไปหาไปเล่น 2 หรือ 3 วันได้ครับ เดี๋ยวจะพาไปเล่นกับน้องทุนหัวครับ ความแตกต่างครับ <laughs> แม่โมยังดูชิวๆ ครับ ก็ดูแล้วกลางเดือน อย่างนานก็ปลายเดือนนี้นะครับ อย่างนานครับ อย่างที่ควานเขียวดู ไอ ตอนที่เดาวันนั้นนะครับ ว่ายังไงเธอก็ไม่ออกภายในอาทิตย์ เห็นไหมครับควานเขียวเดาถูกเห็นไหมครับ ยังไงก็ไม่ออก นี่ครับจะเข้า2 อาทิตย์แล้วยังไงก็ยังไม่ออก ก็อยู่ใน นี่ครับอยู่ในเกณฑ์กลางเดือนนี้นะครับ ประมาณวันที่20อย่างนานก็ปลายเดือนนะครับ ควานเขียวฟันธงนะครับ เอาประสบการณ์ครับ <laughs> เอาประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะครับ หรือวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ น้องแมโม โอ้ แล้วมาขายอะไรเต็มเลยเมเอ้ยนี่ ไงเม เม เป็นไง เป็นยังไงบ้าง โอ้เมโมก็มีเพื่อนคุยครับมีเพื่อนอยู่เป็น มีเพื่อนมาให้กำลังใจ สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อแม่โมเอ้ย หนูเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะครับ <coughs> ไป เม เดี๋ยวเราจะไป หา ไปไหนต่อเม ฮะ ถอยถอยครับถอย ถอยเมถอย โอ้โห ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะแบกกล้วยไปด้วย ไปให้พี่ซากุระ <laughs> น้องทูนหัวครับ <laughs> ครับ โอ้ ต้องปิดก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้นควาญเขียวไม่มีใครช่วยถือ แล้วก็ต้องมัดกล้วยไว้ก่อนนะครับ <laughs> ต้องมัดกล้วยไว้หลังโมเมก่อน เอาไปฝากพี่ครับ นานแล้ว เดี๋ยวไปฝากพี่ แล้วไปเล่นกับน้องทูนหัวนะครับ เมื่อกี้น้องบิ๊กยังไม่ว่างครับ ควาญเขียวก็เลยพาโมเมมาเล่นนี้ก่อนครับ น้องบิ๊กยังไปตัดต้นไม้ ควาญเขียวก็เลยพาน้องโมเมมาเยี่ยมแม่โมก่อนนะครับ มาให้กำลังใจแม่โม นี่ สู้ๆ ว่าแม่โม โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเลยนะครับ ก็หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ